กี่ข้าวกินพี่น้องบัดนี้แม่นี่ มาเด้อจ้ามากี่ข้าวกินนำกัน ตำแจ่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้สิกินหยังแม่พี่น้องแม่นี่ก็ได้ก็เลย นี่ล่ะมากี่ข้าวกิน กี่ข้าวแล้วก็สิย่างปลาแหมปลาแดดเดียวนั่นแหละมื้อเช้าเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องกลับดูๆ <laughs> ย่านมันไหม้บ่แม่นมืออาชีพปานใดเด้พี่น้องแต่ว่านึกอยากอะ
ต้องมีเปล่าบอกได้ถึงใจบ้านนี่เหรอลูก
อะไรอ่ะ
เขาย่างปลาสีได้หลายกิน
อืม ฉันต้องกลับมันไวๆเพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้
โอ้ยบ่ต้องขึ้นอยากหากินลงเลย
ก็แต่มันได้อยู่บ้านมันบ่ได้อึดเด้ล่ะยาย เห็นบ่เนี่ยพี่น้องของข่อยเริ่มแหมแล้วเด้
เดี๋ยวเด้อเขาบอกให้ใช้บ้านนี่
กลับไวๆเพราะว่าไฟมัน น่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากหยังเป็นพิเศษก็บ่เคยมีเด้พี่น้องแม่นี่กินหยังแล้วก็แล้ว ถ้ามีงานไปข้างหน้าคือว่ามีหยังก็ได้ที่ว่าเอาใส่ปากแล้วก็แล้วนะพี่น้องแม่เนี่ย อือหือ มาคราวนี้ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามันแห้มนะครับคือมันไหม้ครับ
ตายจะก่อนมันไหม
อ่ามันอุ้ย
ว่าเมียนเกือบ
เกือบคือว่าเกือบเด้อเจ้าว่า
พี่น้องเกือบไหม
เกือบบ่เจ้าอย่าว่า
เกือบคอยว่าผมตกนะ
ทั้งตั้งต้นบ่พี่น้อง แล้วว่าบ่แม่นเกือบผู้หญิหาพะนาวา เห็นบ่พี่น้อง ใส่เกลือจักน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้บ้านเฮาเปิดสิใหญ่มากกับพ่อแม่ก็กี้ข้าวหลาสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวแลงแม่นี่เด้นี่มื้อนี้ มื้อหยุดก็จริงอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้หยุดดอกเพราะว่าแม่นี่ไปหันมานี่ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังหรือว่าเฮ็ดธุระก็แล้วแต่นี่เฮาก็จอบใส่มื้อหยุดอยู่แล้วแหมพี่น้อง เนาะ พี่น้องว่ามันใส่ได้บ่เนี่ย
ไม่เป็นใหม่หรอกพี่น้องกินน่ะปื้อเลย
นี่ไงมันไม่ไหม้มันกำลังพอดี
ยกออก
ฮะ
มันจะไหม้นะไม่ไหม้หรอกเนาะพอพลิกบ่อยๆพลิกบ่อยๆ
ไม่ไหม้ ฉันจับมันดูคือหยังเลยแหม
โอ้บ่ไหม้
<laughs> อร่อย
บ่ไหม้บ่น่าดำปีปีพี่น้อง
ดำปื้อไปเดียวนึงพี่น้องของข่อยตายแล้ว
อันนี้กี้เขาบ่ไหม้เลยปื้อปื้อ
ที่กี้เขาแม่นมาบัดนี้ <laughs> มันจะสิได้ผัวล่ะจังสิเบิ่งได้เป็นหยังพุ่นน่ะ
ตายหรอพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ไหม้ดอกเนอะ
อืมมันเบิ่งไก่คือยังใหม่
อืมมันกำลังพอดีนี่แหละมันสิไหม้น่ะจะวางของข่อยน่ะ
เอาพี่น้องก็พี่ให้
อย่าเด้อเฮ็ดของข่อยไหม้เด้อ อย่าแต่ของข่อยไหม้เด้
อู้ยเลี้ยงงามได้พี่น้อง
มึงเนี่ยอย่างงามเด้กำลังพอกินเลยนั่นน่ะ
เออก็กินเลยพี่น้อง
อืม
ไปเปล่ามาถือขอยันมันใหม่
จะเอาใส่จานได้
อืม หอมตัวล่ะโอ้เลี้ยงงามเนาะ
อืม
บ่ใหม่หรอกพี่น้อง
พอกินอุ้ย
เอาไปว่ากับแม่นี่เห็นใหม่ก็เรียนมาเลย ไปฟ้าจังล้างถ้วยล้างกระมังล้าง
อันนี้มันก็พอกินเลยจ้ะตัว
อืมอืมกรอบอร่อยเลยดิเนี่ย
อืม เนาะ
โรยเกลือนิดๆจ้า กี้เขาแบบบ้านเฮาแต่ผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะจ้ะห้อยเกียร์เนาะจ้ะแย่งตังเฒ่าแล้วมันจ้ะ กินกี้เขา คือผู้เฒ่ากี้
นี่เจ้าย่างปลาได้เลยเนี่ย
เออเอาปลามาย่างต่ออยู่ให้เขาสุกก่อน เขาก็ซื้อนี่ว่าท่านสุกบันไดพี่น้องหาแข้งหมองใดขาวๆใส่แม่นี่เอากี้ด้านกลางแม่จ้ะพี่น้องแม่ต่างมาหาแข้งขางใส่ให้แม่
แม่น กะว่าไฟมันสิได้นั่นเลยนะ
เออน่าเห็นบ่ข้างทางนี้เห็นว่าท่านได้ติดบันไดไปแข้งใส่จ้ะพี่น้อง
อืม
ก็เลยแข้งใส่เออ
โอ้
หอมหอม กินน้ำบ่พี่น้องปั่นใหญ่ดิพุ่นน่ะบ่เป็นปั่นน้อยๆดิเกือบเต็มตะแกรงจ้ะ เกือบเต็มตะแกรงเลยจ้าข้าวกี่โรยเกลือ แบบโบราณ
อันนี้ล่ะ แซ่บอ่ะ
จ้านี่มันใหญ่ต่างๆเอาขางไปน้ำเนาะจ้ะเนาะสิได้ขาวสิได้บ่ขาว
จะได้ balance กันติ
แม่น
ลมไวๆเลยพี่น้อง
นี่จ้ะนี่ ทางนี้บ่ลงนี่เด้อตัวทางนั้นลงพี่น้องเพราะว่าทางนั้น
อืม
ทางนั้นบ่ทันเหลียงปานทางนี้นะจ้ะ
มันสิได้กินบ่เดี๋ยวมื้อนี้
ทาง ให้มินี่กี้เขาไหมจ้ะไม่ใช่ต่างๆข้าเป็นล่างหัวล่างกะละมังอยู่ทั้งเรียนทั้ง
เนี่ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยมาเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันมื้อนี้ละ
มาพี่น้อง